สวัสดีนะ เค ทู กลับมาเจอกันอีกครั้งอีกแล้ว วันนี้เด็กๆน่าจะจำพี่ได้นะ พี่ชื่อว่าพี่ขอไข่ วันนี้พี่มากับเพื่อนของพี่นั่นก็คือเพื่อนพี่ชื่อว่าชอช้าง วันนี้เราสองคนจะมาทำหน้าที่แทนคุณครูแจน
ใช่แล้วล่ะ วันนี้พี่ชอกับพี่ขอจะมาทำหน้าที่แทนคุณครูแจน เพราะว่าคุณครูแจนต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
น้องๆว่าครูแจนจะร้องไห้หรือเปล่านะโดนฉีดยา <laughs>
โอ้ยไม่ร้องหรอกขอ ฉีดยานะไม่เจ็บเลยนะ ไม่เจ็บสักนิดเดียวครูแจนสตรองยังไงก็ไม่ร้องไห้ เด็กๆ เค ทู ก็ฉีดยาได้ไม่ร้องไห้เหมือนกัน
มันก็จริงของชอนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย เราไปทบทวนกันก่อน
โอเคไปกันเลย
อู้หูกระดานดำมาแล้ว นั้นเดี๋ยวไปดูชื่อพี่ก่อนเลยว่าชื่อพี่ชื่อขอเขียนยังไง
ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่
โอ้โห เขียนง่ายจังเลย คล้ายๆกับชื่อของฉันเลยนะเนี่ย <laughs> ตัวต่อไปล่ะ
ชอช้าง
สอนเขียนชื่อของพี่ช้างหน่อยนะ
ชอช้าง ชอช้าง
โอ้โห ชื่อของพวกเรานี่ก็เขียนง่ายสุดๆไปเลยจริงไหมชอ
ใช่ใช่ เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะ พี่ชอและพี่ขออยากเห็นว่าเด็กๆเขียนชื่อพี่ทั้งสองได้หรือเปล่า ไปทำกันเลย
แบบฝึกหัดวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะทดสอบการเขียนขอไข่และชอช้างตามเส้นประให้สวยงามนะคะ อย่างแรกเลยวันนี้ครูแจนจะไม่ทำให้นะคะ เด็กๆก็เขียนขอไข่ ตามเส้นประนะคะหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวและหนึ่งตัว คราวนี้ตัวนี้ครูแจนไม่ได้ทำอะไรไว้ให้ เด็กๆก็เติมให้หน่อยค่ะ ขอไข่ค่ะ หัวกลมๆค่ะ ลากลงมาค่ะ ไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ลากขึ้นค่ะ ทำให้ครบทุกตัวนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ค่ะ ให้เด็กๆเขียนขอไข่ ด้วยตัวเองให้สวยงามค่ะ เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เด็กๆก็เขียนชอช้างนะ ครูแจนไม่เขียนให้ดูนะ เขียนชอช้าง ชอช้าง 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 ตัวนี้เขียนด้วยตัวเองนะ ครูแจนให้มาครึ่งหนึ่งชอช้าง ปึ้ง และสุดท้ายค่ะ เขียนชอช้างด้วยตัวเอง แค่นี้เองค่ะ ง่ายหรือยากคะ แบบฝึกหัด
ตู้หูแบบฝึกหัดวันนี้ง่ายสุดๆไปเลยว่าไหมขอ
ใช่ใช่แบบฝึกหัดวันนี้ง่ายสุดๆไปเลย และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะ ก็อย่าลืมส่งแบบฝึกหัดของเด็กๆ ให้คุณครูแจนทางช่องทางซีซอนะ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่ชอและพี่ขอแล้ว เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูแจนด้วยนะ ขอบคุณมากๆที่ตั้งใจฟังพี่ทั้งสองคนนะ บายบาย